โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาแจกเกมโปรเหมือนเดิมนะครับผม ก็นี่ก็เป็น อี พี ที่เท่าไหร่วะ สิบ สิบเจ็ด สิบแปดแล้วแหละนะครับ วันนี้จะมาแจกเกมโปรดราก้อนบอลนะครับผม คือที่ผมอัดไปอะผมลืมเปิดไมค์นะครับ ก็เลยต้องมาอัด อัดอย่างเงี้ย โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่า และไอ้ตรงนี้ครับ มันสามารถที่จะเข้ามาหมุนได้นะครับ ตอนแรกก็คือเพชรอะมันจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเรากดหมุนอะมันก็จะมีนะครับ เพชรมันก็จะเด้งมา ร้อยล้านเพชรนะครับ สามารถกดครั้งเดียวคุณสามารถได้ร้อยล้านเพชรเลยนะครับ แต่แล้วแต่ว่าเราไม่ต้องมากดอย่างนี้หรอก เราไปซื้อซื้อตัวเลยแล้วกันนะครับ มันซื้อตัวได้นะครับ ซื้อตัวได้ นะครับ เราเราไม่ต้องมานั่งหมุนอย่างเงี้ยนะ นี่นะครับ นี่นี่คือเราเข้ามาใน อวตาร ไม่ใช่อวตาร ตัวละครแล้วกันนะครับ นี่ครับ เราสามารถกดซื้อตัวได้เลยนะครับ เนี่ย กดมันก็มีหลากหลายตัวเลยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันมีแค่ดราก้อนบอลนะครับ แต่ไม่ใช่ครับ มีนารูโตะนะครับ มีนารูโตะ มีห้าหาง อาจารย์นารูโตะ อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยนะครับ สามารถกดซื้อตัวได้เลยนะครับ จากมุมล่างนะครับ ด้วยเพชร นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู gameplay กันดีกว่านะครับ เราก็กดโซโล่ไปนะครับ โอเค กดไปปุ๊บ มันก็กดซิ กด กดโซโล่นะครับ โอเค solo queue ไม่ใช่ โอเคผม ตอนแรก fight นะครับ ผมก็ใช้เป็นนารูโตะนะครับ นี่นะ gameplay มันก็จะ เป็นแนวต่อสู้แบบมุมมองแบบมุมมองเนี้ยนะ สามารถเอาตัวอื่นมาเล่นได้เลยนะครับ ก็ดูไป <coughs> ก็ดูไป จังหวะนี้ก็แบบมึนๆอยู่นะครับ มึนๆกำลังแบบ กำลังแบบ ลองดูลองดูท่าอยู่ นี่มาปุ๊บ อุ๊ย อันนี้ลูกอะไรไม่รู้นะ ใครใครดูนารูโตะก็ช่วยบอกแล้วกัน ผมโดนอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ชาร์จพลังก่อนเพื่อน อืม โดนอีกแล้ว เอ้ย แล้วป้องกัน ป้องกัน ฟุบฟุบป้องกันอยู่ ป้องกัน ยังไงต่อ มึงไม่ใช่กระสุน โอ้ เรียบร้อย แตก very good ต้องมาดูไฟนี้ครับผม ไฟนี้โคตรมันเลยนะครับ จังหวะนี้ผมใช้ลูกกันบอลไม่รู้คืออะไร ปาเป็นหนึ่งดอก แล้วยังไงต่อ ชาร์จพลัง ชาร์จพลังแล้วยังไงต่อ อันนี้ปล่อยลูกอะไรมา ลูกฟุบป้องกันได้ สวยงาม อุ้ยโดนต่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยังไงต่อ อุ้ย ใช้ปุ๊บ ข้างหลัง อุ้ย อุ้ย โดนไปนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ยังไงต่อปุ๊บ ยังไงต่อ ต่อยมาต่อยทุบปุ๊บปุ๊บ ปล่อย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  แล้วก็ชาร์จพลัง หรือเปล่า มองหน้ากัน ป้องกัน ยังไม่โดนชาร์จพลังต่อ แล้วยังไงต่อ จะปล่อยลูกชนวงจักรหรือเปล่า จังหวะนี้แล้ว ได้เข้าใจ ไม่โหแรงนะ อุ๊ย ป้องกันได้ ป้องกันได้ แล้วไงต่อ อุ๊ยอุ๊ยโดนต่อย นิดไม่ โคตรเฟี้ยว ยังไงต่อครับ ชาร์จพลังไง ปล่อย skill สามกูเห็นแล้ว ป้องกัน ไม่ได้แดก แล้วกูสวนด้วยดาวใจ ชวนนี่ เค โอ ไปดิเว้ยจบ very good นี่ครับ มันก็จะมีหลายโหมดเลยนะครับ โหมดโซโล่ที่เราเล่นไปเมื่อกี้ แล้วก็โหมดที่เราแบบเข้ามาแล้วมันจะเป็นเนี้ย เออ มันเหมือนแนวแบบอะไรนะ เกมอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นพวกไปแชมป์นะ ชิงชิงรางวัล ชิงรางวัล ได้แชมป์ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ แต่ว่าลิงก์เกมอยู่ล่างนะครับผม เจอกันที่หน้าผม บ๊ายบาย